ค่ะช่วงนี้นะคะเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดขนาดนี้
ครับ
อุณหภูมิเนี่ยสูงไปถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะทำให้คนเราเนี่ยรู้สึกอากาศร้อนสัตว์เองก็รู้สึกอากาศร้อนเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
จึงทำให้ทางสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะได้จัดกิจกรรมคลายความร้อนให้กับสัตว์มีการเสิร์ฟบิงซูให้กับเจ้าแซมค่ะซึ่งถือว่าเป็นลิงอุรังอุตังและมีการจัดอาหารขนมหวานเย็นนะคะให้กับช้างพังชัยโยเป็นการคลายความเครียดรวมถึงค่ะมีการจัดรถน้ำนะคะเพื่อฉีดพ่นละอองน้ำสร้างความชุ่มชื้นในสวนแสดงกลางแจ้งค่ะ เจ้าหน้าที่สวนสัตว์เชียงใหม่นำน้ำแข็งใสและผลไม้นะคะอย่างเช่นส้มองุ่นแตงโมและแอปเปิลมาตกแต่งค่ะทำเป็นบิงซูเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยล่ะค่ะ
อือหือครับ
หรือเรียกว่าเป็นหวานเย็นแบบสไตล์เกาหลีนะคะก่อนที่จะราดน้ำหวานลงไปจากนั้นจึงได้มีการปล่อยให้ลุงแซมก็คือลิงอุรังอุตังเพศผู้อายุ สามสิบแปด ปีออกมากินบิงซูที่ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้จัดเตรียมไว้ให้อย่างอร่อยอร่อยแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ
ท่ามกลางบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมสวนสัตว์และแวะชมความน่ารักของเจ้าแซมนะคะที่กำลังกินหวานเย็นเพื่อคลายความร้อนค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนก็ไปคลายร้อนนะครับไปเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์นะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์นะครับได้นำรถมาฉีดพ่นละอองน้ำในส่วนจัดแสดงกวางเพื่อสร้างความชุ่มชื้นและก็คลายร้อนให้กับสัตว์ในช่วงที่มีอุณหภูมิสูงๆแบบนี้นะครับที่ส่วนจัดแสดงช้างเอเชียเจ้าหน้าที่ก็ได้นำหวานเย็นนะครับมาให้ช้างพังชัยโยช้างพังชัยโยอายุ
อืม
ยี่สิบสาม ปีนะครับหลายๆคนคงพอจะจำได้เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ซีเกมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับโดยช้างพังชัยโยได้มากินผลไม้ที่อยู่ในหวานเย็นด้วยนะครับใช้งวงเนี่ยนะครับหยิบน้ำแข็งขึ้นมาแล้วก็โรยไปที่ตัวเองนะครับขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีการเปิดสปริงเกอร์ฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อคลายความร้อนลดอาการเครียดของสัตว์ของช้างต่างๆนั่นนะครับเพราะว่ามันร้อนแบบนี้กลัวมันจะตกมันด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก็ยังนำรถไปฉีดพ่นละอองน้ำต่างๆสร้างความชุ่มชื้นให้กับยีราฟม้าลายและก็กวางชนิดต่างๆซึ่งอยู่ในโซนของสัตว์แอฟริกานะครับก็เป็นสัตว์ที่อยู่ในโซนกลางแจ้งนะครับพอฉีดพ่นละอองน้ำคลายร้อนเนี่ยก็คงจะคลายร้อนให้มันได้
ค่ะ อืม
ดียิ่งขึ้นนะครับ